เฉลิมพระชนมพรรษาราชินี ดลดิถีสิริสวัสดิ์นิรัติสัย เฉลิมพระยศปรากฏก้องเกลิกไกล เฉลิมพระนามเฉลิมชัย ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารพร้อมเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เอกอัครนารีจักรีนาถ คู่บารมีจักรีราชอดิศร ส่งภักดีองค์ภูมินทร์บดินทร ส่งอาทรส่งพิทักษ์วงจักรี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารวิทยาลัยเทคโนโลยีละโว ลพบุรี พระประสงค์จำนงใดให้สำริด เทพประทานพรสฤษดิ์วิจิตรสมัย จตุรพิธพรดลมงคลชัย สถิตเป็นมิ่งขวัญไทยนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคสาขาลพบุรี สง่าองค์พระทรงศรีมณีรัตน์ คู่ร่มฉัตรกษัตริย์แคว้นแดนสยาม สุธิดาราชินีที่งดงาม สมพระนามพิมลลักษณ์ไทยภักดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า มูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ ในวาระเฉลิมพระชนมพรรษา ไทยทั่วล่าขอเทิดองค์พระทรงศรี สิริพร้อมด้วยบุญญาพระบารมี เกษมสุขสวัสดีนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายเสน่ห์ปวรกล่อมกูล ผู้บริหารห้างหุ้นส่วนจำกัดเสน่ห์จันทร์คาเรน ชาวประชาถวายพรพระองค์ท่าน สุขสำราญเบิกบานตามวิถี พระสยามจงดลพ้นภัยรี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นาย Narongsuk พันอังกาบ บรรณาธิการศูนย์ข่าว WG ที วี ลพบุรี ณคดิตยามิถุนายนดลไทยชื่น ขอพระชนยืนยิ่งยงทรงสมัย ขอสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทะทรงชัย ประชาไทยซ้องอวยองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารพร้อมครูและเจ้าหน้าที่วิทยาลัยเทคโนโลยีลพบุรีสวัสดีค่ะ ข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันศุกร์ที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จับตัวได้แล้วสำหรับมือมีดที่จี้ชิงทรัพย์ ร้านสะดวกซื้อนะคะ และยังมีรายละเอียดที่น่าสนใจจากข่าวของเราในวันนี้ สาม ข่าวเต็มๆ สักครู่กลับมาติดตามค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกค่ะ ค่ายภูมิพลจังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่สโมสรนายทหารศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพลจังหวัดลพบุรีพลตรีนพสิทธิ์คงสิทธศาสตร์ทิติ ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่เป็นประธานนำข้าราชการกำลังพลตลอดจนสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขาศูนย์การทหารปืนใหญ่พร้อมด้วยคณะครูนักเรียนโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์สองเหล่าสร้างร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวนสิบรูปพร้อมทั้งร่วมประกอบพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ สี่สิบห้า พรรษาในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก โอกาสเดียวกันนี้ ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ยังได้นำข้าราชการกำลังพลและสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาศูนย์การทหารปืนใหญ่ ร่วมประกอบพิธีกล่าวคำสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และลงนามถวายพระพรต่อเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทั้งนี้เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีเทิดทูนพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ในการทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างเป็นอเนกประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ และพระปรีชาสามารถ พระราชจริยวัตรอันงดงาม อีกทั้งยังได้ตั้งพระราชฤทัยอันแน่วแน่ ในการสืบสานรักษาต่อยอด และแผ่ขยายพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยการน้อมแนวพระราชดำริการทรงงาน เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากความเดือดร้อนของประชาชนให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงเวลาที่ยากลำบากจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยพระราชฤทัยห่วงใยอาณาราษฎร และบุคลากรทางการแพทย์ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว พระองค์ทรงพระราชทานถุงยังชีพให้แก่ประชาชน รวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์หลายรายการ สำหรับโรงพยาบาลในประเทศ รวมทั้งพระราชทานน้ำยาตรวจเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า กรมแพทย์ทหารบก นอกจากนี้ได้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ยังได้พระราชทานโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า โดยพระราชทานพระราชานุญาตให้นำที่ดินในโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงจำนวน สามสิบ แห่งทั่วประเทศ มาใช้ในการสนับสนุนการจ้างงาน พร้อมกับให้ความรู้ในด้านการเกษตรทฤษฎีใหม่ แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบ เพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ รวมทั้งเป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัยในการบริโภคต่อตนเองและครัวเรือน รวมถึงชุมชนอย่างถาวรยั่งยืนต่อไป เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี การเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างพร้อมเพรียงกัน
ทราบเรียบร้อยครับ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง
ปะทังสมาธิยามิ
ค่ะคุณผู้ชมคะมาต่อที่ข่าวของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์บ้าง ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีค่ะได้ฝึกทักษะยิงปืนให้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดนะคะเพื่อเพิ่มทักษะความสามารถความรู้ความชำนาญค่ะ
กี่ปีแล้วที่ไม่ได้สัมผัสปืน อ่ะกี่ปี
พลตำรวจตรีอภิรักษ์เวชกาญจนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีได้เป็นประธานในการเปิดโครงการอบรมฝึกทักษะยิงปืนให้แก่ข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติงานด้านการป้องกันและปราบปรามงานสืบสวนและงานจราจรของสถานีตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีณสนามยิงปืนกรมรบพิเศษที่สามรักษาพระองค์กองพลรบพิเศษที่หนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้จากที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้ตระหนักถึงปัญหาอาชญากรรมที่มีแนวโน้มสูงขึ้นและมีความรุนแรงมากขึ้นโดยเฉพาะการใช้อาวุธปืนต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้มีความเสี่ยงต่อการสูญเสียได้รับอันตรายถึงชีวิตจึงได้มีนโยบายเพิ่มทักษะความชำนาญในการใช้อาวุธปืนให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติงานในสายงานป้องกันและปราบปรามงานสืบสวนและงานจราจรเพื่อเป็นการลดการสูญเสียพัฒนาเพิ่มทักษะขีดความสามารถให้มีความรู้ความชำนาญเป็นไปตามมาตรฐานสากลและพัฒนาสู่ความเป็นตำรวจมืออาชีพ นอกจากนี้ ยังเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพตามหลักยุทธวิธีการเข้าระงับเหตุตามแบบการใช้อาวุธและการยิงปืน รวมทั้งให้ผู้ปฏิบัติสามารถตัดสินใจในการใช้อาวุธปืนในการเข้าระงับเหตุได้อย่างเหมาะสมปลอดภัยและถูกต้องตามหลักยุทธวิธี เพื่อให้ได้รับความรู้และวิทยาการใหม่ๆนำไปปรับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดโดยมีการฝึกให้กับข้าราชการทหารตำรวจชั้นประทวนถึงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีทั้งนี้ได้มีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและมีความชำนาญมาให้การมาให้คำแนะนำและให้ความรู้ในการใช้อาวุธปืนอย่างถูกต้อง
ว่ากี่ปีแล้วที่ไม่ได้สัมผัสปืน อ่ะกี่ปี
ผมต้องย้ายมาอยู่ลพบุรีสามเดือนครับ
ให้ให้น้องๆที่มีความรู้ทักษะมีความชำนาญในเรื่องการท่านต่อศักดิ์ที่อยากให้พวกเราได้คุ้นเคยกับการใช้อาวุธ การชุมติดอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ไม่ว่ากันก็มีภารกิจก็ต้องต้องทำงาน ก็วันนี้อยากจะให้พวกเราอ่ะ
เก็บปืนใส่ซองนี่คือเจ็ดจังหวะของการตรวจอาวุธนะครับเดี๋ยวตากล้องอยู่ด้านข้างนะครับตอนที่ผมตรวจอาวุธ
เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่าน
นะครับจังหวะหนึ่งนะครับต่อไปเราจะปลด magazine ครับปลดจังหวะสองปลด magazine ไปเก็บครับ ก่อนเก็บเราจะส่งปืนไปข้างหน้าก่อนเอาไป ถ้าไม่ทำอย่างนี้ปืนมันจะชี้มาด้านข้างนี่คือ
จะได้นำกลับไปไปถ่ายทอดได้อย่างถูกต้องนะครับ ทางท่านผู้การเนี่ยไปประสานกับสามพวุฒิมาปรากฏว่ากระสุนเก้ามมเนี่ย ทางตลก็ต้องใช้กับปืนลูกโม่ แต่ทางทางสองร้อย ก็เอาเรื่องกฎความปลอดภัยนะครับ เล็กก็ ก็ได้ไม่ติดลูกโม่เนี่ยก็ได้ทีละห้านัดนะครับห้านัดก็
ให้ดูท่านั่งนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะมาปิดท้ายกันที่ข่าวนี้ค่ะจับได้แล้วนะคะคนร้ายที่ใช้อาวุธมีดบุกชิงเงินของร้านสะดวกซื้อ
ไม่มีอะไรเราเราก็เห็นกันอยู่แล้วว่าไม่มีอะไรมาตรงนี้เลยดีกว่า
จากกรณีเมื่อเวลา สามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพัฒนานิคมรุดไปตรวจสอบหลังรับแจ้งว่ามีคนร้ายก่อเหตุใช้อาวุธมีดจี้ชิงทรัพย์ที่ร้านสะดวกซื้อสองแห่ง จุดแรกเป็นร้านสะดวกซื้อริมถนนทางริมทางหมายเลข สามศูนย์หนึ่งเจ็ด เส้นทางลพบุรีวังม่วงซอย สิบสาม ตำบลดีลัง อำเภอพัฒนานิคม และรายที่สองริมถนนทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด เส้นทางสระบุรีหล่มสักบริเวณแยกวังเพลิง ตำบลดีลัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีได้เงินสดไปจำนวนหลายหมื่นบาทหลบหนีไปได้นั้น หลังจากที่คนร้ายก่อเหตุทางพลตำรวจตรีอภิรักษ์เวชกาญจนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีได้สั่งการ มอบหมายให้พันตำรวจเอกภูการวิกโชติกเสถียรพันตำรวจเอกอาสารถมยารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีพันตำรวจเอกพงสุริยะสุวรรณพันธ์ผู้กำกับการสืบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี พันตำรวจเอกชัยชัย นาธนการ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพัฒนานิคมให้เร่งไล่ล่าและแกะรอยคนร้ายตรวจยานพาหนะ และพยานหลักฐานรูปพรรณคนร้าย โดยเฉพาะกล้องวงจรปิดในพื้นที่เกิดเหตุเส้นทางคนร้ายที่ใช้หลบหนี ล่าสุดสืบทราบได้แล้วว่าคนร้ายที่ก่อเหตุก็คือนายบำเพ็ญอย่างถึงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจึงได้ขออนุมัติศาลจังหวัดลพบุรีเลขที่ เก้าสิบสองทับสองห้าหกหก ลงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกหมายจับกุมตัวผู้ต้องหาคือนายบำเพ็ญอย่างถึงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีในข้อหากระทำผิดฐานชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นการจับกุมพร้อมด้วยของกลางคือรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ารุ่นเกรลฟีโน สีเทาหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่บใบไม้สี่สี่ห้าสามลพบุรีจำนวนหนึ่งคัน ถุงพลาสติกสีเหลืองประทับเครื่องหมายตราร้านสะดวกซื้อจำนวนหนึ่งใบหมวกกันน็อกแบบเต็มใบสีดำมีสติกเกอร์สีขาวติดด้านหน้าและหลังหมวก สาม จำนวนหนึ่งใบ เงินสดจำนวน สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาทรองเท้าแตะสีดำจำนวนหนึ่งคู่ จับกุมได้ที่บ้านพักบริเวณหมู่บ้านห้วยบงหมู่ที่หนึ่งตำบลพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี จึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรพัฒนานิคมเพื่อสอบปากคำพลตำรวจตรีอภิรักษ์เวชกาญจนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีได้ลงพื้นที่สอบสวนปากคำผู้ต้องหา ซึ่งให้การรับสารภาพว่า ก่อนหน้านี้ตนเองนั้น อยากเอารถจักรยานยนต์ที่จอดเสียทิ้งไว้ในบ้านสองคันเป็นรถจักรยานยนต์รุ่นเวฟร้อยกับรุ่นเวฟ ร้อยยี่สิบห้า ไปซ่อมตกแต่งให้ได้ใช้เหมือนเดิมและได้ไปสอบถามที่อู่ซ่อมรถทางอู่ประเมินราคาไว้ที่ ห้าหมื่น บาทแต่ตนมีเงินไม่พอจนกระทั่งคืนเกิดเหตุได้ไปนั่งดื่มเบียร์ที่บ้านเพื่อนชื่อนายแม็กและสูบกัญชาไปด้วยระหว่างนั้นตนได้เปิดดูคลิปข่าวคนร้ายปล้นร้านเซเว่นอีเลฟเว่นจนเกิดความฮึกเหิมอยากได้เงินไปซ่อมรถและตกแต่งรถจักรยานยนต์คันเก่าที่ถอดกองชิ้นส่วนไว้ในบ้าน จนกระทั่งดึกเพื่อนหลับกันหมดแล้วตนได้คว้ารถจักรยานยนต์ของเพื่อนพร้อมอาวุธมีดออกไปก่อเหตุที่ร้านเซเว่นสาขาซอยสิบสามได้เงินมาจำนวนหนึ่งและกำลังขับรถหลบหนีมาประมาณสิบสองกิโลเมตรระหว่างทางผ่านร้านเซเว่นแยกบ้านวังเพลิงร้านที่สองเห็นมีแต่พนักงานหญิงสองคนไม่มีลูกค้าจึงสบโอกาสเข้าไปก่อเหตุซ้ำอีกและได้เงินสดพร้อมด้วยบุหรี่ขับรถหลบหนีนำรถมาจอดคืนที่บ้านเพื่อนตามเดิมแล้วกลับเข้าบ้านทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนรุ่งเช้าตนได้นำรถจักรยานยนต์ทั้งสองคัน ว่า ในส่วนของ รถยนต์กระบะว่าจ้างรถยนต์กระบะขนไปให้ทางอู่ได้ทำการซ่อมพร้อมจ่ายเงินมัดจำไว้แล้ว สองหมื่น บาทตนเองยอมรับว่าคิดน้อยเกินไปหน่อย จากนั้นทำตำรวจนำตัวผู้ต้องหาที่สมัครใจไปชี้จุดเกิดเหตุตามคำรับสารภาพเพื่อตรวจสอบหลักฐานเพิ่มเติมจุดแรกและจุดที่สองที่เกิดเหตุ ขณะที่ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่อู่ซ่อมรถที่ผู้ต้องหานำรถจักรยานยนต์ไปซ่อมอยู่ที่บ้านห้วยส้มตำบลโคกตูมเป็นบ้านพักเปิดเป็นอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์พบเจ้าของอู่ได้ให้ผู้สื่อข่าวดูรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องหาที่นำมาจอดซ่อมเป็นรถจักรยานยนต์รุ่นเวฟร้อยสภาพเหลือแต่โครงชิ้นส่วนเครื่องยนต์ถูกถอดหมดแล้วนำมา ให้ซ่อมอีกคันเป็นจักรยานยนต์เวฟร้อยสิบสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนพพานททหารจอจานสี่สามสามกรุงเทพมหานครสภาพเครื่องยนต์พัง เจ้าของอู่เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ก่อนหน้านี้นายบำเพ็ญได้มาติดต่อกับทางแฟน ของตนเองและผ่านทาง เฟซบุ๊ก พร้อมบอกอาการเสียของรถรุ่นที่ตนเองใช้ขับจึงเรียกราคาไปที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแต่พอมาอีกวันนายบำเพ็ญได้ติดต่ออีกจะนำรถมาซ่อมสองคันอ้างว่ามีเงินให้ค่าซ่อมถึง หกหมื่น บาทจากนั้นทางตนได้ตอบรับงานและพอวันรุ่งขึ้นนายบำเพ็ญได้นำรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันขนขึ้นรถกระบะมาที่อู่ตนให้ซ่อมโดยวางเงินมัดจำไว้ สองหมื่น บาท แต่ระหว่างนับเงิน ตนสังเกตเห็นเป็นธนบัตร ยี่สิบ บาทกับ หนึ่งร้อย บาทและมีอาการลุกลี้ลุกลนผิดปกติ หลังจากนั้นตนจึงนำข้อมูลไปแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทราบจนมารู้ที่หลังว่านายบำเพ็ญเป็นคนร้ายที่จี้ชิงเงินร้านเซเว่นทั้งสองแห่งที่ผ่านมานั่นเอง
หลังจากเกิดเหตุแล้วทางทีมงานสภ.พนัสนิคมกองกำกับการสืบก็ร่วมกันสืบสวน จนทราบตัวผู้กระทำเหตุ ผู้ก่อเหตุนะฮะภายใน เวลาไม่เกินสามวันนะครับจนรู้ตัวแล้วก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วก็ดำเนินการจับกุมตัวดำเนินคดีพร้อมได้พร้อมของกลาง ทั้งรถจักรยานยนต์ ชุดที่ใช้ก่อเหตุอาวุธมีดที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็ ทรัพย์สินที่ได้ไป จากการก่อเหตุกลับคืนมาเกือบครบครับ สอบ
ที่ที่ไม่ได้ไม่ครบนี่เอาไปทำอะไรครับ
ก็ผู้ต้องหารับว่านำไป ชำระเงินค่าซ่อมมอเตอร์ไซค์ นะครับที่นำไปซ่อมไว้ครับ
วัตถุประสงค์ที่เขาเอาไป
ก็จากการสอบถามแล้วผู้ต้องหาให้การว่ามีความจำเป็นต้องใช้เงินแล้วก็ไป ดูข่าวดูเฟซ ว่ามีการจี้ชิงทรัพย์แล้วมันได้เงินได้ง่าย ก็เลยเลียนแบบใช้พฤติกรรมเลียนแบบมาก่อเหตุ
ไม่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับทางร้านสะดวกซื้อใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่มี ก็ผู้ต้องหาอ้างว่าเข้ามาใช้บริการร้านเซเว่นบ่อย ก็รู้ว่าพนักงานมีการเก็บเงินหรือทรัพย์สินที่ได้จากการจำหน่ายไว้ตรงไหนยังไงครับ
มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องครับ
ไม่มีครับ คนเดียว ครับก็ฝากเตือน ประชาชนทั่วไปแล้วก็ ผู้ที่คิดว่าจะก่อเหตุ หรือก่อเหตุกระทำผิดนะเกี่ยวกับเรื่อง ที่ชิงทรัพย์ต่างๆที่เห็นว่าเป็นพฤติกรรมที่ได้เงินมาง่ายก็ ก็จะต้องถูกสืบสวนจับกุมนะครับ ทุกทุกราย ส่วนใหญ่ก็จะไม่รอดนะฮะถูกจับกุมตัวดำเนินคดีท่านก็ต้องไปใช้ชดใช้การกระทำผิดในเรือนจำนะครับ ฝากเตือนไว้ด้วย ครับ
เออมีไหม มีไหมเอาดิ
เดี๋ยว
อ๋อโอเค มา มา คู่
หนุ่มเราก่อเหตุเอาเงินไปใช้อะไรครับ ไม่แป๊บนึง ไม่สะดวกคุยเนาะครับ
เอาพี่หน่อยมากี่คน คนเดียว
เดี๋ยวตามมาอีกหนึ่งครับ
จะต้อง
ในในเตรียมกาแฟไว้นะเตรียมกาแฟไว้
ไม่ต้อง
แล้วละ
ป่วยเป็นไร
ใบแรกขึ้นใบแรกมาห้าทุ่มกว่า
เอา ล็อกเชือกไว้เปล่า
เอาเอาขึ้นไป
รถเราที่ว่าไปซ่อมคือรถอะไรครับรถมอเตอร์ไซค์
ร้อยยี่ห้า รถมอเตอร์ไซค์ครับเว็บร้อยยี่ห้าหัวเทือกครับ
แล้วมันเป็นอะไร
มันไม่ได้เป็นอะไรเลยครับแต่อยากให้มันแรงขึ้นนะครับ แต่งซิ่งครับแต่งให้มันแรงเลยครับ
เดี๋ยวที่ร้านนี้นะ แต่งซิ่งนะ ไอ้ร้านร้านแต่งเนี่ยเราจะได้ นะ ทำที่โคกตู เพราะว่าได้ลดไอ้เรื่องนี้ไอ้ร้านที่รับแต่ง
กางเกงผม
ถุงเท้า
ถุงเท้าก็ของผม
แล้วทำไมถึงใส่ถุงเท้า
เอามาเอามาสวมผม แต่งอันนี้เป็นไปทำงานแล้วก็แต่ง ไปขุดมันมันก็ถึงเท้าครับเพราะ
ถุงเท้าใส่รองเท้าแตะ
เจอข้างเดียว ก็เลยใส่ข้างเดียว
เจตนาที่ใส่เพราะว่า
ก็กันเขาเห็นมือเลยครับ
การเห็นมือ
ซอง
สามซอง
สามซอง ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อไม่ทราบครับหยิบมาอย่างเดียว อันนี้ครับ
ใช่ไหมมันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะ มอไซค์ก็ยืมแม็กมา ใช่ไหม
ไม่ยืมหรอกครับแต่ ขี่มาเลยครับกุญแจมันคาอยู่ไม่ได้บอกว่ายืมหรอกครับ แม็กก็ยังไม่รู้เลยครับ แต่แม็กก็ชอบคากุญแจไว้ที่หน้าบ้านนะครับ
พี่จะถ่ายข้างหน้านะ ไว้ถ่ายไปดีกว่า คนหน้าที่ได้มาจากวันนั้นเลยใช่ไหม
ครับ
ครับ
ไม่ไม่ได้ไม่เปลี่ยนนะ
ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ
เป็นเงินที่เราบางส่วนเราไปชำระเรื่องค่าซ่อมรถด้วย
ครับ
อ่า แล้วก็บางส่วนที่ยึดได้เหลือเท่านี้เรายืนยันว่าที่นี่อ่าผมชี้ที่ตรงนี้ เนี่ยเงินอ่า ยืนยันนะว่าเงินเรานะ เงินเราที่ได้จากการ ชิงเข้ามาเรื่อยนะ โอเค แล้วสมัครใจนำชี้ไหม
อะไรครับ
สมัครใจนำชี้ที่เกิดเหตุไหม
สมัครใจครับ
ด้วยความสมัครใจของเรานะ
ความสมัครใจ
ไม่ได้ ไม่ได้บังคับนะ มีตำรวจทำร้าย
คุณเดินเข้าไหมเดินเข้ามาหาสาวๆป่ะ
เข้าดิ เดินคุยเมื่อไม่เดินเข้ามาในเคาน์เตอร์
ก่อนแรกตอนแรกอ่ะก่อนที่จะมาซ่อมอ่ะ
ติดต่อมา
รู้จักกันไหม
รู้จักมานานแล้ว
อ๋อ
นานแล้วไม่ใช่ลูกค้าประจำ
อ๋อ
ชื่อเรียกผมเนี่ย ผมก็ไม่รู้
ไม่หรอก
พอถึงมาถึงก็มาโยนโยนไว้ก็รีบออกไปเลย
มันมันรู้มันทำไม่ได้เปล่า
มือประกอบไม่ได้
คันนี้ไม่มีป้ายทะเบียน
ผมไม่อยากดังนะผมดัง
เออไม่ไม่เอาชื่อเอาเดี๋ยวไปเบอร์หน้า ไปเบอร์หน้าแต่ว่าอยากได้พฤติกรรมของเขาเนี่ยมาตอนแรกเนี่ย เขามาติดต่อเราแล้ว
ติดต่อทำรถนะครับติดต่อทักทักทาง
อืม
Facebook มาทำรถ
ครับอ๋อทักคุณพี่บุตร
อ่า Facebook
แล้วพูดไงบ้างเขาทักไงทำกี่คัน
ก็ ก็ติดต่อมา ติดต่อมันจะทำรถจะแต่งรถเงี้ยครับจะรถมาซ่อมเงี้ยครับ
ครับ อืม
แล้วก็ถามว่าทำอย่างงู้นอย่างนี้นะคะเท่าไหร่เท่าไหร่ ผมก็ตอบไป ทำตอนแรกตกลงกันก็หมื่นสาม
ครับ
ทำเป็นหมื่นสาม แล้วพอมาตอนเช้ามาปุ๊บบอกพี่ทำไปเลย ผมมี ตอนแรกก็เดี๋ยวจะว่าเงินมาเยอะ
อืม
บอกผมมีให้หกเจ็ดหมื่น
อืม
ผมก็รับปากไว้รับรับสองคันนี้ประมาณแปดหมื่นนะ
อืม
คันละแปดหมื่นพอนับจริงๆนะเงินมันได้แค่สี่หมื่นกว่า
อืม เอาเงินนับตรงไหนมีใบแล้วบ้าง
ก็มีแบงค์ร้อยกับแบงค์ยี่สิบทั้งนั้นเลย
หรือเอาใส่ถุงมาเหรอ
ใส่ถุงมา
เอาโลนกาวหรือว่า
มานับล่วงกาวเนี่ย
เป็นพฤติกรรมเป็นไงเราสงสัยไว้ตอนแรกอ่ะ
ก็ลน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 เนี่ยลนลนแบบ
อ่า อ่า
รีบรีบครับรีบรีบลนลนเอารถมาทิ้งไว้ให้ก็รีบกลับเลย
อืม
แล้วก็มาสองรอบครับ
ครับ
มารอบแรกก็เอารถให้เงี้ยแต่งชุดธรรมดามาพอมารอบสอง เอารถคันนี้มาให้ครับเป็นสามเงี้ยก็แต่งชุดมาเอากระโปรงกระเป๋า
อืมอ๋อ
คือว่าถามหมอถามว่าจะไปไหนเนี่ยบอกไปทำงานกรุงเทพ ก็เห็นยังเห็นอยู่แถวนี้อยู่เลย <laughs> ผมก็เอะใจแล้วก็เลยให้แฟนบอกตำรวจให้ให้ให้เป็นเป็นไอ้นี่ไง
เออ เออเออ
ให้ให้ให้ข้อมูลตำรวจว่าเนี่ยน่าสงสัย
ว่า อืม
เนี่ยครับ
อืม
นั่นแหละครับ
ดีดีเยี่ยมเลยครับผม
ก็มีประมาณเนี้ย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอเค
ค่ะคุณผู้ชมคะ รายละเอียดของข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมาการรายงานข่าวของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วคุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ